ครับ ตอนนี้เราอยู่ วัดดอนทรายครับ มา ใส่บาตรหลวงตาครับ ผม นี่ครับลงบรรยากาศ หลวงตาบุญชื่นครับ
ไฟหน่อยไฟหน่อย ไม่ได้ไฟตรงนี้แหละ
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
มาเลยเดี๋ยวนิมนต์นิมนต์นิมนต์ อันนี้แตะบาทแล้วมาวางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่ข้าว
ไม่ข้าวครับ
เนี่ยครับบรรยากาศหลวงตาบุญชื่นครับผม
มีขิงกันเล็กน้อยด้วย มีขิงกันเล็กน้อยด้วย
ตัดนะครับถอยหลังนะครับถอยหลังนิดนึง
หลวงตา
ถ่ายแล้วถอยนะครับ
คนเยอะมาก
ส่วนในกี่วัน
เออ
ไม่รู้ แม่เยอะแล้ว
อย่าทุ่มตาครับอย่าทุ่มตาครับ มานะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะทางบ้านเพจโต้ไทยนิว
มาเลยพี่ผมติดตามไปครับพี่เนี่ย
บุญทุกท่านด้วยนะฮะ
มอครับมอครับ
ขอบคุณเจ้าที่นะครับ
มอ
ขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนทรายแล้วก็ขอบคุณเจ้าที่ มูลนิธิ ปฐมราชาปฐมบรมราชานุสรณ์นะฮะแล้วก็มูลนิธิประชานุกูลราชบุรีนะฮะ เจ้าที่จิตอาสานะฮะมาอำนวยความสะดวกกันนะฮะ คนเก็บมาลัยเนี่ย หน้านี้
เนี่ยครับ คนเยอะมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาดูเลย ขอบคุณมากครับผม มาร่วมใส่บาตรกันว่า
แต่เราเดินจากภูเก็ตมาเดือนกว่าแล้วรวมทั้งวันมา
เอาไปที่ศาลาก่อนเลย
พี่เท่าไหร่
ใจเย็นนะลูกพี่
เดี๋ยวยืนขึ้นนะครับ
ยืนเลยนะครับมา
เช้าจังหวัดราชบุรี
ครับผม ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม เจอยูทูบเบอร์เยอะๆ นะครับหลวงตาครับ
ท่านยังไม่หมดเลยอีกเยอะ ได้ครึ่งทางพี่
ใหญ่ๆ
ตอนนี้ได้ครึ่งทาง
ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันตามยุคตามสมัยนะใส่ของหนักสมัยก่อนนี่ตักบาตรกันใช้ทัพพีตัก เดี๋ยวนี้ก็ใส่กันเป็นถุงนะมีนมมีขนมมีน้ำพร้อม ครับบางทีถุงใหญ่กว่าบาตรอีกก็จะยัดอยู่นั่นน่ะยัดบาตรไม่ได้นะเดี๋ยวบาตรร่วงนะฮะ
<laughs>
เมื่อกี้มีแตงโมนะ
สวัสดีนะฮะทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่
มีแตงโมด้วยนะ แตงโมเป็นลูกเลย
ครับผม
พี่พี่พี่ยืนบนพื้นเลยครับ ไม่ยืนบนรองเท้าครับ ไม่เอารองเท้ารองครับ ยืนบนพื้นเลยครับ ยืนบนพื้นดินเลยนะครับ
แล้วหลวงตาครับ
ที่ป้าแตะที่บาทนะ หลวงตามาก็แตะที่บาทเลยครับผมก็แตะที่บาทแล้วก็
ได้เลย
เราเอาขึ้นไปด้านบนนะครับ
ครับผม
อ่าเรียงแถวให้เรียบร้อยครับอ่าให้สวยงามนะครับเออนั่นแหละเวลาถ่ายรูปขึ้นมาโอ้นี่สุดยอด
ครับผม สวัสดีครับ
นั่นแหละครับ
ต้องบอกว่าวนกันมาหนึ่งรอบ
อย่าลืมคำที่ผมบอกด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุด้วยนะครับ
ครับพี่
ใครมาใหม่ต่อแถวเลยครับต่อแถวไปเลย
ไม่ใช่ว่าได้เด้อ ครับผม
ต่อแถวใหม่ไปเลยนะครับอย่าซ้อนกัน นะอย่าซ้อนกันใครมาใหม่ เอามาอีกต้องยี่สิบสามสิบคนเอาแล้วต่อคิวไปเลยต่อแถวมาเลย
ไม่ทันแล้วแต่ไทย
ต่อแถวเรียงหนึ่งนะครับ ไม่ต้องซ้อนกันนะครับได้กันทุกคนใส่บาตรนะฮะ เอาจัดไปไปทางลุงทึมนะครับ ใครมาใหม่ฮะต่อหน้าลุงทึมไปทางนู้นเลยนะครับด้านในไปเลยครับต่อด้านในไป เจ้าหน้าที่ดูด้วยเจ้าหน้าที่บอกด้วย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ครับ
ต่อทางนู้นไปเลยนะครับต่อแถวยาวทางนู้นเลย เอาตามตามนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ต่อไปถึงลงทึมเลยครับยาวยาวนู้นเลยครับด้านในไปเลย ต่อยาวไปไกลด้านในไปเลยครับ เอาใครมาใหม่มาใส่บาตรนะต่อคิวไปเลยครับตรงหน้าลงทุนไปเลยต่อคิวไปเลย
เออไปครับบรรยากาศบนศาลาครับผม วัดดอนทราย
มีแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะครับถ้าขึ้นมากันเดี๋ยวมัน
นี่ครับหลวงตาได้ขึ้นศาลาแล้วครับ
เอาหลบตรงหน่อยครับหลบหน่อยครับตรงกลางนี่หลบนิดนึง
กับหลวงตาไก่ครับ
อ่า ตอนนี้หลวงตาขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบร้อนใจเย็นๆใจเย็นๆครับ เอาเข้าไปด้านในได้ครับเข้าไปนั่งด้านในเลยนะครับด้านในนะครับใครที่ที่มาใหม่นะครับไปด้านในเลยครับ
บรรยากาศบนศาลานะครับคนจะพลุกพล่านหน่อยครับผม นี่ครับทั่วไทยนิวครับพี่ หลวงตาเดินขึ้นศาลาครับ
เข้าไปด้านในครับตรงนี้ผมต้องเว้นไว้ครับ
ขึ้นศาลาเพื่อมาฉัน อาหารนะ ครับผม